สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู ใบไม้เปลี่ยนสีของฟินแลนด์นะคะ เห็นไหมคะรอบๆเลย เพราะว่า มันเข้าสู่ช่วง ใบไม้เริ่มร่วงโรยแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วก็สีแดงเห็นไหมคะทุกที่เลยบรรยากาศสวยงามมาก ช่วงเดือน ตุลากันยา จะเข้าสู่ใบไม้จะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็ร่วงหล่นไป เห็นไหมคะ อากาศดีนะคะวันนี้แล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะอุ่นนะคะ ตรงนี้จะเป็นสะพาน ข้างหลังก็จะเป็นแม่น้ำ เป็นวิวของฟินแลนด์นะคะ ใบไม้ทุกต้นก็จะเริ่มเปลี่ยนสี แดดจัด เริ่มเปลี่ยนสีจากสี เขียว เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลือง สีน้ำตาล แล้วก็ ร่วงหล่นลงไปเรื่อยๆนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ไปเดินเล่นกันค่ะวันนี้ ไปเดินเล่นด้วยกันนะคะ วันนี้มีแดดต้องมาเดินรับแดดสักหน่อยปกติฟินแลนด์จะไม่ค่อยมีแดดนะคะ ค่อนข้างที่จะ สลัวสลัวแล้วก็ หนาว วันนี้อากาศดีค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ อากาศดีมาก ว้าว ออกไปเดินเล่นกันค่ะ นานๆจะได้ออกมาเดินเล่นแบบนี้สักทีหนึ่งนะคะ ปกติ อากาศจะค่อนข้างเย็นค่ะ ไม่ค่อยได้ออกมาเดินเล่นแบบนี้บ่อยๆ เพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะ วันนี้แดดดีค่ะ อากาศดีมากค่ะ โอ้ยแสงแดด เห็นไหมคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ว้าว วันนี้มีแดดด้วยนะคะ ปกติแดดจะไม่ค่อยจัดแบบนี้ แต่วันนี้มีแดดเราก็ต้องออกมาเดินเล่นนะคะ ต้นนี้ยังเขียวอยู่ ดูค่ะ สองข้างทาง เดินเล่นไปเรื่อยๆค่ะ ฟินแลนด์บรรยากาศก็จะค่อนข้างเงียบหน่อยนะคะ เพราะว่าผู้คนจะไม่เยอะแล้วก็คนจะไม่ค่อยพลุกพล่าน จะอยู่ในบ้านกันนะคะ ถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์ คนเขาจะออกมารับแดดเยอะกว่านี้ แต่ว่าช่วงนี้อากาศมันก็จะเย็นๆหน่อย อุ่นนิดๆ เป็นเมืองที่ค่อนข้างเงียบค่ะ คนไม่ค่อยเยอะมาก นะคะไปเดินเล่นกัน สวัสดีค่ะทุกคน อาณาเดินไปก่อนแล้ว ไปเดินเล่นที่ไหนวันนี้เราจะไปเดินเล่นที่ เห็นไหมคะข้างหน้า ตรงนู้น ที่ที่เราจะไปเดินเล่นกันวันนี้เป็นร้านมือสองนะคะ ร้าน second hand ที่นี่ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าร้าน second hand ที่นี่เขาเป็นยังไงนะคะ อาน่าอย่าเพิ่งข้ามนะลูกรอก่อน เห็นไหมคะ ทุกที่ก็จะเต็มไปด้วยใบไม้สีเหลืองสีแดงนะคะ สวยงามมากค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้อยู่ข้างฟิตเนสแล้วนะคะ เนาะ คงไม่ขี้ลงมาใส่หัวฉันนะจ๊ะ เลยค่ะ ต้นไม้สีสันสวยงาม ที่นี่ก็ค่อนข้างจะเงียบๆเหมือนเดิมอะค่ะ ไม่ค่อยมีผู้คนเขาออกมาเดินเพ่นพ่าน เขาก็จะอยู่บ้านใครบ้านมันนะคะ จะออกไปก็แค่ไปทำธุระเฉยๆอะค่ะ ต้นไม้สีแดงสวยค่ะ มันจะเริ่มจากสีแดงก่อนแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนสีเรื่อยๆนะคะ เป็นสีเหลืองแล้วก็สีน้ำตาล บางต้นก็จะเป็นสีเหลือง เหลืองทั่วทั้งต้นเลยอะค่ะ เห็นไหมคะ เงียบเหมือนเดิมทุกที่ มีแต่เสียงนกร้องค่ะ ไม่มีคนเดินเลย อันนี้คือเป็นปกติของประเทศฟินแลนด์นะคะ คนเขาก็จะไม่ค่อยเดินพลุกพล่านเท่าไหร่